คารวะจอมยุทธทุกท่าน ทุกท่านสามารถสนับสนุนค่าน้ำชาให้แก่ข้าน้อยได้แล้ว ผ่านทาง QR Code ธนาคารกสิกรหรือ True Wallet เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ไปรับฟังเรื่องราวของเฉินเซี่ยงกันต่อเลยครับ ท้าทายแดนพระเจ้าตอนที่ 24 การจู่โจมที่รุนแรง หมัดและกระบี่ต่างฝ่ายต่างเข้าปะทะกัน ก่อให้เกิดขึ้นพลังปราณแท้จริงอันทรงพลังกระจายออกไปทั่วทั้งพื้นที่ ขณะที่รัศมีสีครามระเบิดออก พลังปราณแท้จริงที่รุนแรงของเฉินเซี่ยงก็ทำลายกระบี่ยาวของเหยาเทียนหัวลง บังเกิดเป็นเสียงคมชัดดังกึกก้อง ถึงกระนั้นหมัดพายุสังหารพยัคฆ์สวรรค์ของเฉินเซี่ยงยังไม่หยุดลง หมัดที่รุนแรงและทรงพลังกระแทกเข้าใส่เหยาเทียนหัว กดดันให้เหยาเทียนหัวไม่อาจขยับเขยื้อนและกระทั่งหายใจยังไม่อาจทำได้ หยุด ทันใดนั้น ผู้อาวุโสตระกูลเหยาตะโกนขึ้น แต่ไม่ทันเสียแล้ว เพราะหมัดของเฉินเซี่ยงรวดเร็วราวกับสายฟ้า ฟาดลงสู่พื้นดิน ทุกคนต่างตกใจอย่างหนัก ดวงตาเปิดกว้าง และปากยังคงค้างอยู่แบบนั้น สิ่งที่มาพร้อมกับหมัดอันทรงพลัง คือลมกระโชกแรงหอบเอาร่างของเหยาเทียนหัวปลิวออกนอกเวที เขากรากเลือดเป็นจำนวนมาก ในระหว่างที่ลอยอยู่กลางอากาศ ทันใดนั้น ผู้อาวุโสและผู้คุ้มกันตระกูลเหยาต่างทะยานและล่อนลงใกล้จุดที่เหยาเทียนหัวตกลงสู่พื้นอย่างรวดเร็ว เจ้าทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัส ผู้อาวุโสตระกูลเหยาตะโกนออกมาด้วยความโกรธ เขารีบหยิบเม็ดยาออกมาพร้อมกับป้อนใส่ปากของเหยาเทียนหัว หลังจากรักษาเหยาเทียนหัวเสร็จ เขาส่งเหยาเทียนหัวให้ผู้คุ้มกัน หลังจากนั้นเขาจึงกระโดดขึ้นไปบนเวที เฉินเซี่ยงเพียงใช้หมัดทำลายกระบี่ของเหยาเทียนหัว และทำให้เกิดบาดแผลมากมายบนร่างกายของเขา ความแข็งแกร่งระดับนี้ทำให้ผู้คนต่างเอามือปิดปากด้วยความละอาย ในเวลานั้น ผู้เยาว์ตระกูลอื่นๆบังเกิดความตื่นเต้นอย่างยิ่ง เนื่องจากพวกเขาล้วนตระหนักว่าตระกูลเหยาและตระกูลเฉินเป็นอริกันแล้ว นอกจากนี้ผู้อาวุโสตระกูลเหยาเองก็กำลังเตรียมต่อสู้กับเฉินเซี่ยง ผู้อาวุโสและผู้นำตระกูลสาขาของตระกูลเฉินเองก็เตรียมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหานี้แล้วเช่นกัน ก่อนที่พวกเขาจะเคลื่อนไหวก็ถูกหยุดโดยเฉินเทียนหู เขากล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำว่า ทุกคนอย่าเพิ่งเคลื่อนไหว เรามารอดูการแสดงที่น่าตื่นเต้นนี้กัน เฉินยี่หานกล่าวด้วยท่าทางกระสับกระส่ายว่า เจ้าเด็กบ้านั่นเอาชนะข้าได้ด้วยความแข็งแกร่งของขอบเขตนักสู้ระดับ 5 แต่ตอนนี้มันก้าวสู่ระดับ 6 แล้ว ผู้อาวุโสตระกูลเหยานั่นไม่มีทางชิงความได้เปรียบมาได้อย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงจ้องมองไปยังผู้อาวุโสตระกูลเหยาที่ยืนอยู่เบื้องหน้า เขามองไปยังชายที่มีใบหน้าอันบูดบึ้งที่เต็มไปด้วยความโกรธพร้อมกับกล่าว ผู้อาวุโสตระกูลเหยา จนถึงบัดนี้ท่านต้องการอะไร ชี้แนะและแลกเปลี่ยนหรือ คนผู้หนึ่งที่มีอายุมานานหลายสิบปีจะมาแลกเปลี่ยนกับคนที่มีอายุ10 กว่าปีเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว นี่เป็นเรื่องที่ทำให้เขาจะกลายเป็นตัวตลก ไม่ว่าเขาจะแพ้หรือชนะ มันก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับชื่อเสียงของเฉินเซี่ยงอยู่แล้ว เจ้าทำร้ายเทียนหัว ผู้อาวุโสตระกูลเหยาไม่รู้ว่าจะกล่าวอะไร เนื่องจากการที่เขากระโดดขึ้นมานั้น เป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงผ่อนคลายว่า แล้วทำไม ถ้าข้าไม่ตอบโต้กระบี่ของเขา ป่านนี้มันคงทะลุคอหอยข้าไปแล้ว ข้าไม่ได้สังหารเขา ซึ่งนั่นก็ถือว่าข้าสุภาพกับเขามากแล้ว ทุกคนต่างเห็นว่าเหยาเทียนหัวแทงกระบี่อย่างโหดเหี้ยม ดังนั้นการที่เฉินเซี่ยงทำเช่นนั้นล้วนเป็นสามัญทั่วไป นอกจากนี้พวกเขากำลังประลองทักษะการต่อสู้ การได้รับบาดเจ็บล้วนเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเห็นได้ชัด มีเพียงผู้อาวุโสตระกูลเหยาเท่านั้นที่รู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม พวกเขาเป็นถึงตระกูลชั้นสูง พร้อมกับมีเครือข่ายตระกูลพันธมิตรที่แข็งแกร่ง แต่วันนี้พวกเขาไม่เพียงสูญเสียสมุนไพรล้ำค่า แต่พวกเขายังเสียหน้าอีกด้วย นอกจากนี้ นักปรุงยาอัจฉริยะที่พวกเขาภูมิใจนักหนายังได้รับบาดเจ็บ และทั้งหมดนั่นเกิดขึ้นเพียงเพราะเฉินเซี่ยง ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้อาวุโสตระกูลเหยาหัวเราะขึ้นทันที ตระกูลเฉินอันเล็กจ้อยกลับกล้าประเมินความสามารถของตนเองสูงจนเกินไป ทั้งยังกล้าต่อต้านตระกูลเหยาของข้า วันนี้ข้าจะให้บทเรียนแก่เด็กสารเลวที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเช่นเจ้า ผู้อาวุโสตระกูลเหยารู้สึกเข้าตาจน ในความคิดของเขาตระกูลเฉินเป็นเพียงตระกูลเล็กๆ ถึงแม้เขาจะสั่งสอนเฉินเซี่ยงสักครั้ง ตระกูลเฉินเองก็คงไม่มีใครกล้าปริปาก แต่ถ้าเกิดสงครามระหว่างสองตระกูลขึ้นจริง แน่นอนว่าตระกูลเหยาไม่มีทางพ่ายแพ้ ไอ้แก่หน้าด้าน มันเป็นตระกูลเหยาของเจ้าที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ตระกูลเหยาของเจ้าได้เสียหน้าเพราะเจ้าแล้วในวันนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวเสียงดังฟังชัดกระจายไปทั่วทั้งพื้นที่ ภายในใจของพวกเขาทุกคนต่างเหยียดหยามตระกูลเหยาอย่างลับๆ พวกมันไม่กล้าแม้แต่กระทั่งยอมรับความพ่ายแพ้ แต่พวกมันกลับพยายามรังแกคนที่อ่อนแอกว่า พวกมันอาศัยความแข็งแกร่งและความรุ่งเรืองโดยไม่คำนึงถึงสามัญสำนึกผิดชอบชั่วดี พร้อมกับตัดสินใจที่จะจู่โจมเฉินเซี่ยง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ผู้อาวุโสตระกูลเหยาโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก ทั้งร่างกายของมันปกคลุมไปด้วยปราณแท้จริงสีแดงที่รุนแรง ดวงตาทั้งสองข้างปรากฏไปด้วยเปลวเพลิงพวยพุ่งออกมา เพียงก้าวเดียวมันได้ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของเฉินเซี่ยง ฝ่ามือทั้งสองข้างของมันดูราวกับอุกกาบาตที่รุนแรงซัดเข้าใส่เฉินเซี่ยง ขณะเดียวกันพลันปรากฏกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นโดยรัศมีปราณแท้จริงอันรุนแรงรายล้อมรอบตัวเฉินเซี่ยง ฝ่ามือทั้งสองข้างของผู้อาวุโสตระกูลเหยายังไม่ทันได้สัมผัสโดนเฉินเซี่ยง เนื่องจากรัศมีพลังฉีแท้จริงได้ปกป้องร่างกายเขาไว้ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังยืนอย่างสงบเยือกเย็นราวกับขุนเขาที่ไม่หวาดหวั่นแม้กระทั่งเพลิงแผดเผานับไม่ถ้วน ทันใดนั้น หมัดทั้งสองข้างของเฉินเซี่ยงพลันแปรเปลี่ยนเป็นศีรษะของพยัคฆ์พร้อมกับการจู่โจมที่รุนแรงกว่าก่อนหน้านี้ที่ทำกับเหยาเทียนหัวจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เปลวเพลิงพวยพุ่งออกมาจากทั้งทั่วร่างของผู้อาวุโสตระกูลเหยา ราวกับปีศาจดุร้ายที่กำลังโกรธเกรี้ยว ปราณแท้จริงอันรุนแรงรวมตัวกันอยู่รอบๆฝ่ามืออันผอมแห้งทั้งสองข้างของเขา เจ้าแก่กล้าลงมือกับข้ารุนแรงถึงเพียงนี้ เช่นนั้นข้าก็ไม่อาจสุภาพกับเจ้า เฉินเซี่ยงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่งราวกับมังกรในทันที คลื่นปราณสีครามพวยพุ่งออกมาจากปากของเขา กลายเป็นลมกระโชกสีครามที่รุนแรง ภายในลมกระโชกที่รุนแรงนั้น ปรากฏเป็นประกายสายฟ้า ในเวลาเดียวกัน เฉินเซี่ยงพุ่งไปยังผู้อาวุโสตระกูลเหยา หมัดศีรษะพยัคฆ์ทั้งคู่ได้กลายเป็นศีรษะมังกรครามที่ทรงพลังในทันที มังกรครามคำรามได้ปลดปล่อยลมกระโชกรุนแรงที่แฝงไปด้วยพลังสายฟ้า ซึ่งมันทรงพลังเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นดังนั้นผู้อาวุโสตระกูลเหยาพลันแปลกประหลาดใจ เวลานี้เขาเห็นมังกรขนาดยักษ์กำลังคำรามและพุ่งตรงมาหาเขา แก ผู้อาวุโสตระกูลเหยาพลันแตกตื่นเมื่อเห็นพลังปราณแท้จริงที่รุนแรงพุ่งตรงมายังที่เขา หมัดทั้งสองข้างของเฉินเซี่ยงเกือบจะพุ่งไปถึงฝ่ามือเพลิงของผู้อาวุโสตระกูลเหยาแล้ว ทันใดนั้นทั้งหมัดและฝ่ามือต่างเข้าปะทะกันอย่างรุนแรง มันเกิดเป็นเสียงดัง เสียงกระหึ่มดังสนั่นราวกับสายฟ้าฟาด พร้อมกับประกายแสงวับขึ้น ระหว่างการปะทะ คลื่นปราณหลั่งไหลออกมาราวกับคลื่นในมหาสมุทร พร้อมกับลมกระโชกแรงกับพายุเฮอริเคนกระจายออกมาไปทั่วทั้งบริเวณ คลื่นพลังนั้นถล่มเวทีด้านบนจนพังราบ พร้อมกับหอบเอาโต๊ะอาหารและเก้าอี้ในบริเวณใกล้เคียงลอยขึ้นไปด้วย ทุกคนถึงกับเหวอ เป็นไปได้เช่นไร ที่เด็กหนุ่มอายุเพียง 16 ปีจะสามารถต่อสู้ได้ทัดเทียมกับผู้อาวุโสตระกูลเหยา นอกจากนี้เขายังเหนือกว่า ทุกคนเห็นเลือดที่มุมปากของผู้อาวุโสตระกูลเหยาอย่างชัดเจน แม้ว่าเฉินเซี่ยงจะดูตกใจเล็กน้อย แต่เขาก็ยังยืนหยัดอย่างมั่นคงราวกับขุนเขา พร้อมด้วยหายใจที่สม่ำเสมอไม่ติดขัด ต่างจากผู้อาวุโสตระกูลเหยาที่กำลังหอบหายใจอยู่ ทุกๆคนในที่นี้ต่างเห็นว่าผู้อาวุโสตระกูลเหยาเผาผลาญปราณแท้จริงไปในปริมาณมหาศาล เพื่อต่อต้านการจู่โจมที่รุนแรงและบ้าคลั่งของเฉินเซี่ยง แล้วนี่ก็จบไปอีกตอนแล้วนะครับ กับท้าทายดินแดนพระเจ้าลิขสิทธิ์แท้ของ novelrealm สำหรับครั้งนี้ข้าน้อยคงต้องขอตัวก่อน แล้วเจอกันในตอนหน้าครับ